ฉากการเมืองฝ่ายนิติบัญญัติโยงฝ่ายบริหารในวันนี้เพิ่งจะผ่านพ้นการผลัดเปลี่ยนสมาชิกสภาสูงชั่วข้ามคืนหลังกกต.ประกาศรับรองสวชุดใหม่เมื่อวานนี้และวันนี้ก็มีการไปรายงานตัวกันที่สภาเพื่อเตรียมจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีก็เท่ากับว่าเป็นการเคลียร์คัตตัดจบสวชุดเก่าที่มีสวตัวตึงไม้เบื่อไม้เมากับรัฐบาลเศรษฐาหลายคนประจำการอันเหมือนเร่งให้กกต.ต้องตัดสินใจลุยไฟกับการตั้งแท่นตั้งกรรมาธิการตรวจสอบทบทวนการเลือกสวชุดใหม่โดยพุ่งเป้าไปที่การตรวจสอบการทำงานของกกต.ยังอดีตสวสมชายแสวงการโพสต์ Facebook Landing ยังลอๆจบภารกิจเพื่อชาติในฐานะอดีตสมาชิกวุฒิสภาส่งคืนหัวโขนขอทำหน้าที่พลเมืองไทย แม้กระนั้นถึงสวชุดเก่าจะเหมือนโดนตัดบทให้จบโดยยังไม่ทันตรวจสอบองค์กรอิสระอย่างกกต.อย่างที่ตั้งแท่นจนถูกกล่าวหาว่าจะรักษาการต่อไปยาวๆแต่เรื่องราวสวสีน้ำเงินและสวไม่ตรงปกก็ถูกร้องเรียนหลายร้อยเคสก็ใช่ว่าจะจบแบบที่กกต.ปล่อยผีสวชุดใหม่ไปก่อนค่อยสอยทีหลังโดยงวดนี้กกต.ถูกจับตาว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะโดนหางเลขอย่างที่ไพศาลอดีตกุนซือลุงป้อมโพสต์ Facebook พาดหัวเตือนแรงว่ากกต.ลุยไฟรับรองสวรุ่นเขากระโดง200คนปิดฉากสวซ้ายคสช.ทำนองการเลือกสวที่มีพฤติกรรมหัวมีปัญหาการร้องเรียนกกต.เกือบ600คดีต้องรีบสอบสวนและมีคำสั่งและต้องสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่กกต.กลับลุยไฟรับรองสวทั้ง200คนเมื่อบ่ายวานนี้ซึ่งจะส่งผลให้1กกต.อาจถูกดำเนินคดีอาญาและการถูกถอดถอนจากคดีจำนวนมากและอาจเดินตามรอย3หนา5ห่วง 2 ปิดฉากสวยุคคสช.โดยที่ยังไม่ทันได้ตรวจสอบการได้มาซึ่งสวชุดใหม่ตามที่ตั้งกรรมาธิการวิสามัญไว้และอาจเป็นการปิดฉากสวมืออาชีพสายไสยศาสตร์อย่างสิ้นเชิงอีกด้วย 3 สวสายสีน้ำเงินหรือสวสายเขากระโดงจะเรืองฤทธานุภาพในทางการเมืองและการบริหารบ้านเมืองรวมถึงองค์กรอิสระมากขึ้นและประชาชนจำนวนมากจะไม่รับรองฐานะของสวชุดนี้เพราะประชาชนไม่ได้เลือกตั้ง เรียกว่าช็อตสภาสูงชุดใหม่200คนที่ถูกหลายฝ่ายมองเป็นสวสีน้ำเงินเกินครึ่งนอกจากอาจจะเกิดปัญหากับกกต.ที่มีลุ้นว่าจะโดนหางเลขแล้วยังเกิดปัญหาต่อกระบวนการตั้งกรรมการอิสระในองค์กรอื่นๆซึ่งจะมีที่ว่างหลายที่นั่งที่ถูกมองว่าจะส่งผลต่อการเปลี่ยนดุลอำนาจทางการเมืองระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยอย่างที่ปรากฏผ่านปฏิกิริยาของบรรดาสสภูมิใจไทยหรือแม้แต่เซียนหนูเมื่อวานนี้กับกรณีของกัญชาเปลี่ยนไปเป็นยาเสพติดซึ่งเหมือนการขู่ไกลๆว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองจะแบบปรับครม.หรืออะไรยังไงก็ยังยืนยันกัญชาจะเอาออกมาจากยาเสพติดเพราะเป็นนโยบายเรือธงของภูมิใจไทยเช่นกัน เป็นนโยบายเรือธงที่ของพรรคเพื่อไทยก็คือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่กำลังเป็นปัญหาความไม่ชัดเจนจนหยดสุดท้ายแม้นายกเศรษฐาเมื่อวานจะประกาศชัดแน่ 24 กรกฎาคมหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผ่าภูมิจะบอกว่าลงทะเบียนไตรมาส 4 แต่เมื่อวานนี้ก็เพิ่งมีการปรับลดวงเงินลงเหลือ 4.5 แสนล้านบาทในขณะที่นายกเศรษฐาที่ตัดสินใจไม่หนีกระทู้พรรคเด็กก้าวไกลไหมสิริกัญญามาชี้แจงแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ก็ไม่ยอมตอบประเด็นไฮไลท์นโยบายเรือธงอย่างดิจิทัลวอลเล็ตนอกจากทิ้งมุกเท่ๆส่งท้ายว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของตนจะวิ่งสู่อนาคตและพรรคร่วมทุกพรรคจะช่วยกันวิ่งสู้ต่อไปเพื่อทำปัจจุบันที่ดีกว่าและจะต้องสู้กับแรงค้านที่ไร้อนาคต